หมดแผงแล้วนั่นน่ะ เหมาหมดแผงเลย จะรู้จักตัวนี้ไหม รู้จักคนนี้ไหม
ใครอ่ะ
แม่รู้จักไหม รู้จักไหมว่าใคร
ไม่รู้ว่ะทำไมดูดุ
มีใครรู้มั่ง
ไม่รู้ โอ้ใครซื้อเขาควายอ่ะ ไอ้นี่มันอยู่ในสามก๊กอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แม่
ไอ้ตัวดุดุไง
บ่ใจบ่ใจ
จามทะเล
จะดูลูกหมูพี่ลูกหมูน่ารักมากเลย โอ้ยยังกวนตีนเลย โอ้ยตกใจตกใจแม่หมูตกใจ
โอ้เนี่ยหมู
ดูหมู น่ารักเองไอ้เด้อ
ป่า
ได้เลยพี่มา
คอกหนึ่ง6 ตัวนู่น
เดี๋ยว แต่มันสวยนะหมอกสวยดี
รูปถ่ายนะฮะก็คือใต้หินก้อนหินนั้นก้อนนั้นใช่ไหมคะ ใช่เวลาเราดูโฆษณานะฮะก็คือก้อนหินก้อนนั้นน่ะเวลาเสือเนี่ยกระโจนก็คือเขาต้องพักอยู่ในตรงนั้นนะฮะไม่ใช่ว่าข้ามได้ตลอดข้ามอย่างเดียวไม่ใช่ข้ามได้โดยตรงนะฮะต้องพักก่อนที่นี่จะเสียวมากนะฮะว่าหน้าผา มันสูงนะฮะ มันชันฮะ เดี๋ยวนี้เสือหมดแล้วครับ ทำไมต้องตั้งชื่อว่าเป็นช่องแคบเสือกระโจนนะฮะก็คือว่าเมื่อก่อนในแถวนี้ไม่มีชาวบ้านชาวเมืองผ่านในแถวนี้นะครับคือมีแต่ว่าคน ที่มาล่าสัตว์มาหาของป่านะมาหาของป่ามาในแถวนี้มีคนบอกว่า เวลามาถึงตรงนี้นะได้เห็นเสือข้ามแม่น้ำด้วยนะฮะได้เห็นเสือเนี่ยกระโจนข้ามแม่น้ำก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นช่องแคบเสือกระโจนนะครับ นะฮะช่องแคบเสือกระโจน ตรงนี้นะฮะน้ำมันจะเชี่ยวมากโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนะฮะน้ำจะ
ลงจากกับทางนี้นะฮะ
ฮัลโหล โอ้ยร้านอาหารเขาเก๋ว่ะ เออใช่เป็นก้อนๆเลยเห็น
อ๋อเขาก็ทำของเราเสร็จแล้วแหละนะ โอ้โหมันหมุนไม่ได้เว้ยต้องเอานี่ออก
โอเคครับ ทูไม่มีครับ 180 องศาไปยังตะวันออกก็เลย เรียกว่าโค้งแรกแม่น้ำแยงซีเกียงครับโค้งแรกแม่น้ำแยงซีเกียงครับนะฮะ180 องศาแต่ว่าเรามองจะมองไม่เห็นยังไงก็จะมองไม่เห็นนะฮะอย่ามองเห็นต้องขึ้นภูเขาสูงๆเลยครับหรือว่าต้องนั่งเครื่องบินไปถ่ายนะครับแต่ว่าที่หน้ามีจุดชมวิวเราสามารถขึ้นไปชมวิวได้ แล้วก็ไปซื้อผลไม้ได้ครับ ขึ้น ไม่สูงมากครับ จุดชมวิวอยู่ข้างบนแต่ว่าไม่สูงมากขึ้นบันได ไม่เกิน <laughs> 100 ขั้นหรอกครับตัวห้าม รถทัวร์ก็ไปได้แต่ว่าห้าม ไปเนี่ยผงลูกค้านะครับ อันนี้คือกติกาที่นี่นะครับเวลามาถึงที่นี่ต้องให้ ลูกค้านักท่องเที่ยวลงรถก่อน ให้โชเฟอร์ขับรถข้ามไปก่อน
แสดงว่าสะพานมันรับน้ำหนัก
เราขับรถ จากคุนหมิงไปดาลี่เลยครับ เราออกเดินทาง8 โมงเช้านะครับ ปกติจะใช้เวลาอย่างมาก5 ชั่วโมงนะฮะ ครับคำศัพท์ครับ ไม่ใช่ ครับ คำสะพานก็สี่นะครับ เดือน5เดือน4นะที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสวนของสตรอเบอรี่
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้ยเป็นสตรอเบอรี่
ถ้าเรามาเที่ยวในเดือน4นะฮะ ในช่วงสงกรานต์
ก้อนขาวๆเนี่ยอะไร
<laughs> พลาสติกนะฮะพลาสติกนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ครับพลาสติกเดี๋ยวนี้นี่เยอะที่สุดก็คือข้าวโพดนะฮะ ในช่วงใน
เหมือนร้านอาหารนะมะ เออ ขยะ วัดกัน ไปข้าง เหมือนศาลเจ้า
อันนี้มันเป็นโดมอะไรอะ โดมเหมือนปลูกผัก
โดมนั่นก็น่าจะไว้
ชีวภาพหรือเปล่า
เป็นบ้านด้วยเป็นโกดังเก็บของด้วยอยู่ในที่เดียวกัน
ให้แม่ขึ้นมาซื้อเอง
เป็นชิ้นๆเสร็จใช่เขา ฟันเป็นชิ้นๆก็คือเหมือนครึ่งอ่ะมันเป็นครึ่งอะมัน ใช่เหมือนครึ่งนะฮะเป็นเส้นๆเป็นชิ้นๆนะฮะเสร็จแล้วก็เขาจะเอา
อะไรครับ อะไรครับข้างล่างเหรอ
นี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งครับที่เป็นข้างล่างครับ ที่มองมันจะมองไม่เห็นภาษาดีกว่า